ส่วนประเด็นข่าวต่างประเทศนะคะนายกรัฐมนตรีนาจิบราซักของมาเลเซีย ได้แถลงความคืบหน้าการค้นหาเครื่องบินโดยสารเที่ยวบิน MH370 ของสายการบินมาเลเซีย ที่ยืนยันแล้วว่าตกลงในมหาสมุทรอินเดียตอนใต้ทำให้ผู้โดยสารและลูกเรือ 239 คนเสียชีวิตทั้งลำ ผู้นำมาเลเซียนำข้อมูลพื้นฐานจากการวิเคราะห์ครั้งใหม่ โดยคณะสอบสวนสืบสวนของอังกฤษและบริษัทอินมาแซทซึ่งเป็นบริษัทให้บริการดาวเทียมอังกฤษ ที่สามารถระบุตำแหน่งสุดท้ายของเครื่องบินโดยสารเที่ยวบิน MH370 ว่าอยู่ในมหาสมุทรทางตะวันตกของเมืองเพิร์ธประเทศออสเตรเลีย นายนาจิบกล่าวว่าบริษัทอินมาแซทได้ใช้เทคนิคใหม่ๆในการค้นหาตำแหน่งสุดท้ายของเครื่องบิน โดยมีสำนักงานสอบสวนการเกิดอุบัติเหตุทางอากาศของอังกฤษหรือ AAIB ซึ่งเคยสอบสวนการเกิดอุบัติเหตุรุนแรงของเครื่องบินพลเรือนมาแล้วหลายครั้ง เข้าร่วมในภารกิจตรวจสอบครั้งนี้ด้วย ขณะเดียวกันมาเลเซียต้องแถลงยุติปฏิบัติการค้นหาซากของเครื่องบิน MH370 ชั่วคราว หลังพบสภาพอากาศเลวร้าย ไม่เอื้อต่อการค้นหา ซึ่งมีความเป็นห่วงเจ้าหน้าที่จะได้รับอันตราย แต่ก็ยืนยันว่าเมื่อสภาพอากาศดีขึ้น ก็จะเร่งดำเนินการค้นหาซากเที่ยวบินลำดังกล่าวต่อไปจนกว่าจะพบ ขณะที่ทางด้านนายอามัด เจาฮารี ยายา ประธานคณะเจ้าหน้าที่บริหารของมาเลเซียแอร์ไลน์กล่าวย้ำ แสดงความเสียใจต่อครอบครัวผู้สูญเสียจากเหตุเครื่องบินดังกล่าว ตกกลางมหาสมุทรซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตยกลำ และแถลงว่าบริษัทเตรียมมอบค่าชดเชยให้กับครอบครัวผู้โดยสาร และลูกเรือทุกคนในเบื้องต้น รายละ 5,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 165,000 บาทเป็นอย่างน้อย รวมทั้งจะให้การช่วยเหลือในด้านอื่นๆอย่างเต็มที่ด้วย แต่ก็ปฏิเสธที่จะกล่าวถึงกระบวนการสืบสวน ที่มีการพุ่งเป้าสงสัยอย่างหนักไปยังนักบินทั้งสองคน ขณะที่กรณีกระแสสังคมกดดันเรื่องของการลาออก เพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น นายยายายังไม่ตอบรับหรือปฏิเสธ กล่าวแต่เพียงว่ากำลังไตร่ตรองอยู่